ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวีดีโอครับ Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์ คลิก Windows ชี้ไปที่ Audio Trace Mixer คลิกไปใน Sequence ที่ต้องการ คลิก Windows คลิกไปที่ Essential Sound จากนั้นคลิกในส่วนที่เราต้องการตัดเสียงรบกวน คลิก Dialog คลิก Repair คลิกเลือกที่ต้องการ จากนั้นตั้ง Reduce Noise ไปที่ แปด ตั้ง Reduce Rumble ไปที่ แปด ตั้ง De-hum ไปที่ ศูนย์ แล้วลองฟังใหม่ เสียงก็จะหาย
Auxiliary Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์
เสียงรบกวนก็จะหายไป ในส่วนที่ไม่ตัดก็ยังมีเสียงรบกวนอยู่